ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าตันหยุนและกายจริงๆผู้เฒ่าปางถึงกับโมโหจนกากเลือดพอเขาเลย <laughs> ใครจะคิดว่าตันหยุนจะสามารถขึ้นไปบนชั้นเก้าได้จริงๆล่ะ <laughs> วันนี้ผู้เฒ่าปางหน้าแตกไปกี่รอบแล้วเนี่ย เกรงว่าตอนนี้คงจะเกลียดตันหยุนเข้ากระดูกแล้วมั้ง <laughs> เป็นอะไรไปล่ะผู้เฒ่าปาง ทำไมถึงกากเลือดสักขนาดนั้นล่ะ คงไม่ใช่ว่าท่านป่วยเป็นโรคกระทันหันหรอกหรอ <laughs> หน่อย ผู้เฒ่าปาง ท่านควรจะใส่ใจตัวเองหน่อยสิ ปล่อยให้ตัวเองโมโหจนกากเลือดได้ง่ายๆเช่นนี้ เดี๋ยวสาขาล้อมสุขของเราก็มีงานเลี้ยงหรอก เออชายเฒ่าเพียงรู้สึกหนาวเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ดังนั้นพวกท่านทั้งสองไม่ต้องกังวล หนาวจนกากเลือดเลยงั้นหรือท่านปาง <laughs> โอ้โหโหโห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดี นอกจากนี้ผู้เฒ่าปางคงยังไม่ลืมหรอกนะ ตอนนี้ตันหยุนอยู่ชั้นที่เก้าแล้ว การเดิมพันครั้งนี้ข้าคือผู้ชนะ ต่อหน้าฝูงชนมากมายเช่นนี้ ท่านคงไม่ผิดสัญญาหรอกใช่ไหม <laughs> ผู้เฒ่าสาขาล้อมสดผู้สง่างามเช่นข้าไม่น่าเชื่อถืออย่างนั้นหรือ ถ้าปล่อยให้เฉินจินเฟิงมั่วซั่วแล้วก็ข้าจะต้องล้มละลายเป็นแน่ ตอนนี้ข้าต้องหาวิธีอื่นชดเชยการเดิมพันนี้ให้ได้ หากเป็นเช่นนั้น รักษาสัญญาด้วยก็แล้วกัน ข้าขอ ช้าก่อนเฉินจินเฟิง มาเดิมพันกันอีกครั้ง เออ เจ้ายังต้องการเดิมพันอะไรอีก การเดิมพันในการต่อสู้ของตันหยุนและปางอัน ใครเป็นผู้ชนะ ปางอันคือสามอันดับแรกของสาวก ผู้แข็งแกร่งแห่งสาขาลองโอสถ แม้ว่าตันหยุนจะชนะในการปีน แต่ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมปางอันนับว่าเหนือกว่า ผู้เฒ่าปางต้องการเสียหน้าเพื่อชนะ ไม่สิ ผู้เฒ่าปางไม่ต้องการเสียหน้าเพื่อชนะแล้วเขาจึงเสนอเดิมพันนี้ไงล่ะ ปางซื่อหยวน เจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นหรือเดิมพันในครั้งนี้ข้าไม่เห็นด้วย ผู้ดูแลเฉินไม่ต้องรีบปฏิเสธ ข้าเดิมพันด้วยเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทอง หากตันหยุนชนะเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทองจะเป็นของเจ้า ไม่สิจะเป็นของเขา <laughs> หลังจากเฉินชินเฟินชนะเดิมพัน เขาจะต้องขอบางอย่างเพื่อตันหยุนแน่ หากข้าใช้สิ่งนี้เป็นเหยื่อล่อเขาจะต้องปฏิเสธแน่นอน <laughs> ฮะ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทอง ตอนนี้ตันหยุนได้รับไฟแท้จริงฟีนิกซ์สีม่วง หากเขาได้เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรสีทอง ไม่แน่อาจจะสังเคราะห์กับไฟที่แท้จริงฟีนิกซ์สีม่วงจนแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลเลยก็ได้ ผู้ดูแลเฉินคิดอย่างไรล่ะ <laughs> เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับตันหยุนข้าไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้ ความแข็งแกร่งของปางอันไม่ใช่เล่นๆเลย แม้ว่าตันหยุนจะไปถึงชั้นที่เก้าได้ เพราะว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายที่เหนือกว่า แต่ไม่ใช่ว่าพลังต่อสู้จะเหนือกว่าด้วย แต่อย่างไรก็ตามเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทองมีผลกับตันหยุนเป็นอย่างมาก ดังนั้นให้ตันหยุนตัดสินใจโดยตัวเองเสียดีกว่า โอเค โอเค แต่อย่างนั้นเราจะรออยู่ที่นี่ให้ตันหยุนและปางอันออกมาจากหอคอยจึงค่อยตัดสินใจ หอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุด สามเดือนต่อมาหอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุดชั้นที่เก้า ทิศทั้งสี่ กล่าวว่าอยู่ผ่านยุคสมัยเก่าว่าโจ พลังแห่งเวลาสำแดง เออ เศษที่เหลือไม่เพียงพอที่จะปรับแต่งยันเวลาสังหารฉับพลันให้สมบูรณ์ได้ มันสามารถควบคุมเวลาได้จากพลังทั้งหมดเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีประโยชน์กับข้าเลย แม้ว่ามันจะได้ประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้สูญเปล่า ข้าสามารถนำมันไปขายให้กับศาลาศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่เป็นหินวิญญาณได้ และก็ ในตอนนี้นอกจากการบ่มเพาะแล้ว ข้าได้ปรับแต่งยันระดับสมบัติชั้นกลางอีกเก้าใบ กัวเจิ้งหมิง ลู่อู และไอ้บ้าหน้าไหนที่เคยยั่วยุข้า ถึงเวลาที่พวกแกจะต้องชดใช้แล้ว สามเดือน นอกหอคอยในชั้นที่เก้านี้ เท่ากับสี่ปีครึ่ง ข้าได้ทะลวงขอบเขตจิตวิญญาณแล้ว ข้าได้ควรข้าได้ขอทะลวงขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิด ขั้นที่แปดแล้ว ได้เวลาออกไปข้างนอกแล้ว ด้านนอกหอคอยมิติเวลาดีสุด ตันหยุน การเก็บเกี่ยวครั้งนี้เป็นอย่างไร ตันหยุนเจ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะ ขอรับผู้ดูแลเฉินผู้เฒ่าหก ความแข็งแกร่งของศิษย์ในการเก็บเกี่ยวครั้งนี้ดีขึ้นมากจริงๆ ตอนนี้ศิษย์สามารถฆ่าอูหยาเฉียนและเกาหยางหวู่ซวงได้ในทันทีเลยขอรับ อืม นอกจากนี้ข้ามีสิ่งหนึ่งจะบอกเจ้า ตันหยุน ปางซื่อหยวนยังไม่ยอมแพ้ เขาเดิมพันด้วยเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทอง ให้เจ้าต่อสู้กับปางอัน เจ้าคิดว่ายังไง เรื่องดีๆเช่นนี้ต้องคิดด้วยหรือขอรับ มีของขวัญส่งมาถึงหน้าบ้านเช่นนี้ แน่นอนข้ายอมรับไว้อยู่แล้ว <laughs> ข้ายังไม่ดูดซับไฟที่แท้จริงฟีนิกซ์สีม่วง หลังจากได้ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทอง หากข้าประสานมันทั้งสองแล้วค่อยดูดซับ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์หงเหมินของข้าจะทรงพลังขึ้นขนาดไหนกันนะ <laughs> บางอันข้าเปิดโอกาสต่อสู้ของเจ้ากับตันหยุนแล้ว เจ้ามั่นใจว่าจะชนะเขาได้หรือไม่ ท่านลุงวางใจได้ วันนี้ ข้าจะปราบตันหยุนทำให้เขาอับอายอย่างแน่นอน ยอดเยี่ยมตามคาดหลานชายแห่งข้าไปเลยสอนบุรีให้กับเขาซะ ท่านลุงเปิดตาเปิดตูดดูให้ดีล่ะ อื้อหือแกลกแกลกแกลก เอ้ย ตันหยุนเจ้ากล้าประลองกับข้าหรือไม่ถ้าไม่จงคุกเข่ายอมรับความพ่ายแพ้เสีย เฮ้อ เนื่องจากเจ้ากำลังมองหาความตาย ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นเอง อาฮ่าฮ่าฮ่าเฉินจินเฟิง เจ้าจะขอให้ยกเลิกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ ฮ่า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  เฮ้อเฮ้อคอยดูเถอะ ทุกคน ที่เริ่มด้วยการดูถูกตันหยุนมักจะจบไปสวย กันทั้งนั้น <laughs> ตานหยุนแม้ว่าเจ้าจะขึ้นไปถึงชั้นที่เก้าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าข้าหรอกนะ ตอนนี้อีกแค่ก้าวเดียวข้าก็จะบรรลุถึงขอบเขตการวิญญาณ ครั้งนี้เจ้าจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย <laughs> เฮ้อ ต่อให้เจ้าจะบรรลุขอบเขตการวิญญาณได้จริงๆ สำหรับข้าก็ไม่ต่างจากการบี้มดตัวหนึ่งให้ตายหรอก โอหังนัก วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเด็ก ได้เห็นถึงความผาดโผนของข้า ว้าว ล่องอากาศฉายเงา แยกร่าง พระพระเจ้าปางอันกำลังใช้ทักษะพิเศษของเขา ล่องลอยอยู่ในอากาศ ปางอันกำลังเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงจนกลายเป็นภาพลวงตา แบบนี้ใครจะไปรู้กันได้ว่าร่างไหนร่างจริง เขาคือตัวไหน หากปางอันยังคงเคลื่อนไหวเช่นนี้ต่อไป อีกไม่ช้าตันหยุนต้องยอมแพ้แน่ อ่าตอนนี้ความเร็วของปางอันนั้นเทียบได้กับขอบเขตการวิญญาณแล้ว ตันหยุนจะเอาอะไรมาต้านได้ โดยความเร็วของปางอัน หากเขาจะโจมตีตันหยุน ข้าเกรงว่าตันหยุนจะไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลย ข้าเชื่อว่าตันหยุนจะต้องมีวิธีแก้ไขและโต้กลับแน่นอน ว้าว ตันหยุนมันจบแล้ว ตันหยุนจงคุกเข่ายอมแพ้เถิด ยอมแพ้เสียด้วยดี ตันหยุนเจ้าแพ้แล้วว้า น่าขำนัก เจ้ากล้าอวดดีต่อหน้าข้าด้วยความเร็วอย่างกับหอยทากเนี่ยนะ พอยันควบคุมเวลานั้นก็เลยทำให้ข้าสะดวกขึ้นแล้วนะ อื้อหือ ตันหยุนให้ข้าเห็นหน่อยเถอะว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว อ้ามัดทองคำแกง แย่แล้ว ตันหยุนระวัง สายไปแล้ว แพ้ไปซะตันหยุน กาลเวลาจงช้าลง เออทททำไม ไม่ถูกต้องทั้งคำพูดและการเคลื่อนไหวของข้าทำไมถึงช้าลงล่ะ ข้าได้ทำให้เวลารอบตัวเจ้าช้าลง ตอนนี้ความเร็วที่เจ้าภาคภูมิเป็นเต่าคลานไปแล้ว เออนี่นี่นี่มันเปเป็นไปได้ได้ยังยังไง เออเออ มันจบแล้ว เออ ข้าข้าข้าแพ้ได้ยังไง กันอ่ะ เสียใจด้วยนะ ข้าชนะแล้ว ปางอัน ตันยุนผู้ยิ่งใหญ่ทำดีมากทำได้ดีมาก พระเจ้าตันหยุนสามารถจัดการปางอันได้อย่างง่ายดายเลย ตันหยุนชนะปางอันก็หมายความว่าตอนนี้ตันหยุนเป็นสามอันดับแรก ในรายชื่อสาวกผู้แข็งแกร่งแห่งสาขาร้องสดแล้วสินะ อุกอาจมากจริงๆ ตอนนี้ตันหยุนอยู่เพียงขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นที่แปดเท่านั้นเองนะ ผู้ดูแลเฉินตันหยุนโชคดีมากนักที่ไม่ถูกทำให้อับอาย เจ้าทำได้ดีมาก คอยดู สิ่งที่ข้าจะทำต่อจากนี้ล่ะ ผู้เฒ่าปางผลออกมาแล้วเจ้าก็ควรมอบเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์มังกรทองให้เรามิใช่หรือ เฮ้อ ชายเฒ่าเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้อยู่แล้วรับไป ตันหยุนนี่คือรางวัลของเจ้า นอกจากนี้การเดิมพันก่อนนี้ คำขอขึ้นอยู่กับเจ้าเลย ขอบคุณครับผู้ดูแลเฉิน <laughs> ชายเฒ่าคนนี้จะไม่ผิดคำพูดตราบใดที่ศิษย์ตันหยุนขอหากชายเฒ่ามีมัน จะให้เจ้าตามคำขอ ตันหยุนเป็นเพียงศิษย์แรงงานเท่านั้นข้าไม่คิดว่าเขา จะเคยเห็นของดีอะไรมากมายหรอกที่เขารู้จักก็คงมีแต่ขยะขยะนั่นแหละฮ่าฮ่า เนื่องจากผู้เฒ่าปางกล่าวเช่นนั้นข้าก็ยินดี ข้าต้องการใบโพธิจิตและโลหิตมังกร อ่ะเออเอออันอันนี้ไม่ได้ น้ำลายมังกรล่ะก็ก็ก็ไม่เช่นกัน เช่นนั้นดอกบัว เขียวเก้าสีกับหัวใจกล้วยไม้เจ็ดสีล่ะ ก็นี่ก็ก็ไม่มี เฮ้ ผู้เฒ่าปางถ้าท่านไม่มีอะไรเลยจะมาพูดรั่วๆแบบนี้ทำไมแบบนี้ใครที่ไหนก็กล้าคุยกับท่าน แบบนี้ใครที่ไหนจะกล้าคุยกับท่านอีกเล่าดูถูกดูถูก ผู้เฒ่าปางจนเกินไปหรือเปล่าไม่มีแม้แต่สิ่งที่ศิษย์แรงงาน ขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดต้องการอะไรสักอย่าง ข้าไม่เคยได้ยินสิ่งที่ตันหยุนต้องการเลยหรือว่ามันจะเป็นสิ่งล้ำค่ามากเกินไปจนผู้เฒ่าปางลังเลที่จะให้ ไม่แปลกใจเลย ที่ผู้เฒ่าปางจะกล้าพูดแบบลวกๆแบบนั้นกลายเป็นว่าเขาคิดว่าคิดคำแก้ตัวเอาไว้แล้วสินะเออหมดคำจะพูดจริงเป็นผู้เฒ่าได้ยังไงกัน ตันหยุนสิ่งเจ้ากล่าวมานั้นล้ำค่ามากเกินไป แม้แต่ผู้อาวุโสฝ่ายเซียนหรือฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ก็อาจก็ไม่อาจมีมาด้วยซ้ำนับภาษาแล้วข้า บัดซบตันหยุนรู้จักสมบัติล้ำค่ามากมายขนาดนี้ได้ยังไง เห็นชัดว่าเขาเป็นแค่ศิษย์แรงงานเป็นไปได้หรือไม่ที่เฉินชินเฟิงจะบอกเขา เนื่องจากผู้เฒ่าปางยากจนถึงเพียงนี้ งั้นข้าจะทำการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หากว่าผู้เฒ่าปางกล่าวขอโทษผู้ดูแลเฉินด้วยความนอบน้อม ข้าจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นว่ายังไง ไรตันหยุนเจ้า ทำไม เนื่องจากผู้เฒ่าปางไม่เต็มใจจะทำ งั้นข้าจะขอต่อไป ก็ได้ ข้าขอโทษ ผู้ดูแลเฉิน เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้เป็นความผิดของข้า กรุณาอย่าถือสาผู้น้อย และได้โปรดยกโทษให้กับข้าด้วย ผู้ดูแลเฉิน ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จะไม่ถือสาเจ้าก็ย่อมได้ <laughs> ตันหยุนชายเฒ่าจะจำไว้ ขอดูเถอะ ไม่คิดเลยว่าผู้เฒ่าปางจะถูกตันหยุนบังคับให้ขอโทษผู้ดูแลเฉินได้ ตันหยุนเทชมัดเพื่อให้ผู้ดูแลเฉินได้ระบายโทสะแล้ว เขาไม่ต้องการอะไรเลย แต่อย่างไรก็ตามตันหยุนลุกลานคนอื่นมากเกินไปแล้ว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาต้องพบหายนะแน่ ไปกันเถอะตันหยุน ข้าจะพาเจ้าไปพบนายหญิง ครั้งนี้เจ้าสามารถขึ้นไปได้ถึงชั้นที่เก้า นายหญิงจะต้องให้รางวัลกับเจ้าอย่างแน่นอน วังใหญ่สาขาหลอมโอสถ ไอ้ตายสิ ล้มเหลวอีกแล้วทำไมกัน ไอ้นี่มันเสียงนายหญิงนี่ว่ะ
ให้ตายสิ ล้มเหลวอีกแล้วทำไมกัน
เออเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เออเออรายงานผู้ดูแลเฉิน หัวหน้ากำลังกลั่นโอสถ ฟื้นคืนวิญญาณแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ ดูเหมือนหัวหน้าจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ตันหยุนเจ้ากลับไปก่อนเถอะ ไว้ข้าจะพาเจ้ามาพบวันหลัง ขอรับ กลั่นโอสถฟื้นคืนวิญญาณล้มเหลวงั้นหรือ ดูเหมือนว่าตอนนี้เด็กดีของเรากำลังต้องการความช่วยเหลือสินะ ภายในวังใหญ่
ชินเฟิง ข้าล้มเหลวมากกว่าสิบครั้งแล้ว เห็นได้ชัดว่าข้าทำตามสูตรทุกอย่าง ทำไมถึงยังล้มเหลวอีกล่ะ
นายนายหญิงอย่าท้อไปเลยขอรับ ถ้าเท่าเชื่อหากนายหญิงยังพยายามต่อไปจะต้องสำเร็จแน่นอน
เฮ้ย หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ถ้ามีอาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ ด้วยคำชี้แนะที่ยิ่งใหญ่จากเขา ข้าจะต้องกลั่นโอสถ ฟื้นคืนวิญญาณได้อย่างแน่นอน
ข้อห้ามที่สุดของการเล่นแร่แปรธาตุ อย่าทำตามบทจนมากเกินไป เพราะหากเจ้าล้มเหลวเจ้า ก็จะล้มเหลวต่อไป เจ้าเป็นใคร
อาจารย์
ฮะ อาจารย์ เออ เจ้าลืมเงื่อนไขที่ตกลงกันก่อนหน้านี้ไปแล้วงั้นหรือ
แย่แล้ว ตอนอาจารย์ตกลงรับเราเป็นศิษย์ ถ้าอาจารย์บอกว่าห้ามเรียกเขาว่าอาจารย์ ถ้ามีคนนอกอยู่นี่นะ เออ ขอโทษค่ะ อาจารย์ ศิษย์ศิษย์ตื่นเต้นจนลืมตัวไป
ไม่เป็นไร ชินเฟิงไม่ใช่คนนอก ให้เขารู้ก็ไม่เป็นไร อาจารย์ยกโทษให้เจ้า
ถ้าอาจารย์ใจดีสุดเลยค่ะ คุณพระ ผู้ชายคนนี้ลูบหัวนายหญิง แล้วนายหญิงก็มีความสุขเลยนะ นี่ชายเฒ่าไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม นายหญิง นี่คือใคร ชินเฟิง ข้าขอแนะนำให้เจ้ารู้จัก นี่คืออาจารย์ของข้า ขอบเขตการเล่นแร่แปรธาตุของเขานั้นยิ่งใหญ่จนหาใครเปรียบมิได้เลยล่ะ
เออเออ ยกโทษให้ในความใฝ่รู้ของผู้น้อยด้วย ท่านมาจากฝ่ายเซียนหรือฝ่ายอาศิษย์ ถ้ำของท่านอยู่ที่ภูเขาใด และท่านสอนอยู่สาขาใด คนปิดหน้าปิดตาเช่นนี้อาจจะนำปัญหามาให้ได้ ข้าต้องถามเขาให้ดี เจ้ารู้เพียงว่านามนักพรตของข้าคือหงเหมินก็พอ รู้มากเกินไปมันจะไม่ดีต่อเจ้าเอง
ชินเฟิง เจ้าไม่ต้องกังวล ถ้าอาจารย์เชื่อถือได้สามร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ข้าเข้าใจแล้วครับ นายหญิงฝึกเล่นแร่แปรธาตุมาเกือบตลอด มิได้สัมผัสกับโลกภายนอกเท่าไหร่นัก ข้าต้องดูแลนางให้ดีสุด
ท่านอาจารย์ ท่านทราบว่าศิษย์กำลังเดือดร้อนจึงมาช่วยใช่หรือไม่
เจ้าช่างกล้าพูดนะ ข้าได้มอบสูตรโอสถให้เจ้าแล้ว แต่เจ้าก็ยังไม่สามารถกลั่นโอสถฟื้นคืนวิญญาณได้ เสียหน้าอาจารย์ผู้นี้จริงๆ
ท่านอาจารย์โทษศิษย์ไม่ได้นะคะ ศิษย์ก็ทำตามสูตรทุกอย่างอย่างเคร่งครัดแล้ว
สูตรโอสถที่ข้าให้เจ้ามันเป็นวิธีทั่วไป จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเจ้า ข้าสาธิตให้เจ้าดูเพียงครั้งเดียวเท่านั้น จับตาดูให้ดีล่ะ
ข้าศิษย์จะตั้งใจสังเกตและศึกษาดู
ผู้อาวุโสยังมีกากสมุนไพรอยู่ในหม้อโอสถ ท่านจะไม่ทำความสะอาดก่อนหรือ ไม่จำเป็น ในกากสมุนไพรยังมีฤทธิ์ของสมุนไพรอยู่ ข้าใช้กากเหล่านี้กลั่นโอสถ ไฟจงลุก กลั่นโอสถจากกากสมุนไพรจะเป็นไปได้ยังไง ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน การกลั่นโอสถแบบนี้
อาจารย์คือสิ่งมีชีวิตที่ทำลายสามัญสำนึกของโลกยังไงล่ะ นับภาษาอะไรกับการกลั่นโอสถจากกากสมุนไพร อาจารย์กลั่นโอสถในมิติยังได้
การโอสถในมิติน่าจะการควบแน่นโอสถตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ น่าจะประมาณนั้น โอสถฟื้นคืนวิญญาณจงปรากฏ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ข้าเพิ่งจะพูดไปหยกๆว่าการโอสถจากกากสมุนไพรจะเป็นไปได้อย่างไร ทีนี้ท่านเห็นหรือยังว่ามันเป็นไปไม่ได้
ถ้าอาจารย์ล้มเหลวจริงๆหรอ หากเป็นเช่นนี้ ชินเฟิงก็มองอาจารย์เป็นคนขี้โกหกนะสิ
ในพจนานุกรมของข้าไม่มีคำว่าล้มเหลว โอสถฟื้นคืนวิญญาณจงออกมา
เยี่ยมมาก ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านอาจารย์จะต้องทำได้
อะอะไร เขาสามารถการโอสถจากกากสมุนไพรได้จริงๆงั้นหรือเป็นไปได้ยังไง
มันคือโอสถฟื้นคืนวิญญาณชั้นยอด ท่านอาจารย์สุดยอดมากจริง
อะอะไรโอสถฟื้นคืนวิญญาณขั้นสุดยอดนานี้ สามารถกันโอสถชั้นยอดด้วยกากสมุนไพรนี่นะ ทักษะการเล่นแร่แปรธาตุลึกซึ้งเช่นนี้ เหนือยิ่งกว่าหัวหน้าสาขาหลอมโอสถฝ่ายศักดิ์สิทธิ์เสียอีก มันก็แค่โอสถชั้นยอดเท่านั้น ไม่สมควรถูกพูดถึงหรอก ซูปิง เจ้าดูแลตัวเองให้ดี ครั้งหน้าข้าจะไม่ช่วยเจ้าอีกแล้ว <laughs> อูโสได้โปรดเรียกคืนความยุติธรรมให้พ่อของนายหญิงด้วยครับ
ชินเฟิง ทำไมเจ้าถึง
นายหญิง หากอาจารย์ของท่านเต็มใจช่วยเหลือ แค้นนี้ต้องชำระได้อย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้น
ท่านอาจารย์ ข้าจะเล่ามันเอง พ่อของข้าเคยเป็นหัวหน้าสาขาหลอมโอสถฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ แต่ถูกทรยศโดยผู้เฒ่าสอง กงซุนหยางซุน ต่อมาเขาก็ถูกผู้นำนิกายทำลายฐานการบ่มเพาะ และไล่ออกจากนิกาย และเขาก็ตรอมใจตายในที่สุด
ข้าเข้าใจแล้ว ศิษย์ของข้า ศัตรูของเจ้าคือกงซุนหยางซุนใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ หลังจากที่กงซุนหยางซุนใส่ร้ายพ่อของข้าได้สำเร็จ มันก็ขึ้นเป็นหัวหน้าสาขาหลอมโอสถฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าเข้านิกายฮวงฟู่แห่งนี้ก็เพื่อล้างแค้นมัน
โปรดท่านช่วยนายหญิงด้วย ขอรับ ท่านผู้อาวุโส